บายดีเนาะมันี้จะมาแก่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เกี่ยวกับหัวบ้อสอบสิ่งคณิตศาสตร์ม .4 เนาะเฉพ็นหัวข้อของนักเรียนเก่งที่ว่าอยู่ในนี้เนาะจงคิดไายถ้ามาเบิ้งว่าสิบลอยซาวกับโค้ดหนึ่งลอยหาซิปนี่สามารถสั่งอยู่ใน สามาเบิงอยู่ในตะตลางได้เนาะว่าเป็นสิ้นสิ้นกัจะเริ่มจากศูนย์หนึ่งสองสาส่สามสองหนึ่นย์จะเป็น30มส60 90่เก้าสอยซาเนาะอยซาองศาจะอยู่ เราเอาห้าคันซองใส่ส่วนสองอันนี้ก็จะได้อยู่ห้าคันซองของสามส่วนสองลบโกสนเถ้าเป็นโกสสินจะเป็นบวกบวกลบลบ,ลบโกสจะเป็นบวกบวกลบลบโกสก็คือการน,นับแบง ่าเริ่มจาก C 3 2 1 0 1 2 3 4นึ่หก็จะเป็นตัวนี้หนะึ่งลอหาสองศาจะมีคา,าลบหน่อยอยู่นั่น,นฉะนั้นเราก็จะได้อยบสามสอง เขาสามารถบุมีอยู่ในต,ตะแตล่างเขาสามารถแปลงเป็นโคเก้าสิบวกกับเจ็ดสิบห้าได้เนาะอ,อยู่น,นั่นนีก็จะเขียนคือเกา่าจากนั้นอิงตามสูตรเนาะอ,อยู่ในนีอ้อิงตามสูตรที่ว่า กสเ่าซิบวกดท่าเนาะเท่ากับลบซินดาฉะนั้นเขาก็จะได้ซินเนจด็ดสิบห้าอยนนี้มาคัดกับซินเจ็ิบหานี่เนาะอันนี้เอาเข้ากันก็จะเ,เป็นบวกเนาะ สุดท้ายเอก็จะเท่ากับ 5, 2องเทอของสส่วน2คัดกันก็จะได้ยู่5 2กำงองของสามอยู่นั่นแหละเป็นคำตอบสุดท้าย